วันนี้เราก็อยู่กันที่บึงโขงหลงนะครับ อยู่ที่ท่าเรือไทยเศรษฐี เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือนะครับ แล้วก็ไปสักการะพ่อปู่กันที่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บึงโขงหลงครับ ตามตำนานเล่าว่าบึงโขงหลงเนี่ย เกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างคนกับพญานาค จนทำให้พญานาคสาปเมืองเนี่ยล่มสลาย ซึ่งมีพ่อปู่อือลือเป็นพระราชาคอยเฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่ครับ และวันนี้เราจะมาไหว้ขอพรพ่อปู่อือลือกันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
เป็นดวงใจขอสัพพมงคลชัยอันประ
พูดตามผมนะครับ ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่ง เคล็ดลับในการขอพรที่นี่ก็คือให้ขอพรอย่าบนครับ ถ้าสำเร็จ จะขอกลับมาไหว้อีกครั้ง รู้สึกมีความหวังที่จะใช้ชีวิตต่อไป ครั้งหน้าผมจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมั่งเฮาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม